สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูรถอันติสปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดแปด วี ที ไอ นะครับผม Duo วี ที ไอ ครับผม รถสวยสะอาดสะอ้านมือเดียวป้ายแดงครับผมแม็กยางใส่มาให้ใหม่นะครับ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางใส่มาให้ใส่มาให้ใหม่เลย ตัวรถสวยครับไม่เคยติดแก๊สมือเดียวป้ายแดงเลยครับคันนี้ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับลูกค้า รถสวยมากเลยสภาพดี ขับดีครับ ดูรอบตัวรถก่อนนะครับ รถที่ขับดีเลยครับเป็นเครื่องที่ค่อนข้างแรง ก็ถ้าเปรียบเทียบมารุ่น Civic ตัวนี้ราคาจะถูกกว่า Civic ในรุ่นเดียวกัน Civic ปี สองพันสิบสอง ถ้าเป็น segment นี้ก็ ราคาก็จะแพงกว่า อันติสเราขายย่อมกว่าครับอันติสตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ภายในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมหนึ่ง เบาะปรับได้ขึ้นลง แอร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นเบาะอ่ากำมะหยี่สวยๆเลยโรงงานเดิมๆโรงงานเลยครับผมไม่ฉีกไม่ขาด ภาพหลังคาสวยสะอาดสะอ้านเลยครับผมเบาะหลังสวยคอนโซลสวยไม่แตกไม่หัก เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สองพันสามร้อยสิบ สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตร ตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับอ่าวิทยุของโรงงานมามาแบบนี้เลย เออเดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับผมดูห้องเครื่อง อ่านี่ไม่เคยติดแก๊สนะครับดูบริเวณนี้ครับผมไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมกุญแจรีโมทนะครับ อ่ากระจกไฟฟ้าออโต้หมดนะครับ อ่าดูตัวนี้เป็นออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้าเป็นออโต้นะครับ นี่ครับผม ขึ้นลงออโต้นะครับ อ่าดูห้องเครื่องนะครับผม ดูห้องเครื่องเลยว่ามีชนหนักพลิกคว่ำไหม ดูเลยครับห้องเครื่อง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับผมน็อตฝาโปร่งไม่ขยับ น็อตแก้มก็ไม่มีถอดครับซุ้มหัวโช้คเดิมๆครับผม อ่าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แอล อาร์ ซ้ายขวาอยู่ครบนะครับผมตากงตาไก่เลขสามอยู่ครบนะครับผมเนี่ย ดูตรงนี้นะครับอ่าชัดๆเลย การรถมือสองนะครับ ไม่มีชนหนักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคันนี้ สวยๆเลยครับอาร์คโรงงานอยู่นะครับ เนี่ยดูเลยครับคมกิ๊บเลยครับอาร์คคมกิ๊บเลยครับเนี่ย อยู่ครับผมตะกงตะไก่อยู่ครับ สวยๆเลยน็อตแก้มไม่มีกระดิกครับฝาโปร่งไม่มีถอดนะครับผม เครื่องนิ่งดีนะครับผมแอร์เย็นช่วงล่างดี ฝาโปร่งโตโยต้าอยู่นะครับ ปิดห้องเครื่อง เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าพันจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับผม สองแสนซื้อเงินสดลดได้ครับผมถ้าซื้อเงินสดนะครับ คันนี้เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับว่ามีแก๊สไหม อ่าข้างหลังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ดูเลยครับนี่ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีติดแก๊สไม่มีเจาะรูใดๆที่จะอุดรูอุดรูนะครับผมยางอะไรอยู่ครบนะครับผมแม่แรงอยู่ครบเครื่องมืออยู่ครบนะครับ นี่ ไม่มีโดนนะครับดูได้เลยครับกาวเดิมโรงงานนะครับผมอย่างนี้เขาเรียกว่ากาวเดิมโรงงานนะครับผม น็อตฝาโปรงหลังก็มีถอดนะครับลูกค้าดูได้เลยอ่า ดูได้เลยครับดูได้เลยเนี่ย คันนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน ตามป้ายเลยครับผมเจริญชัยรถบ้านครับผมเนี่ยตามนี้เลยครับผมคันนี้เราขายสองแสนเก้าพัน นะ สนใจก็แวะมาดูได้ที่เต็นท์เจริญชัยรถบ้านนะครับผมจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยซื้อเงินสดลดได้ครับผม ภาษีหกเจ็ดนะครับ อ่าภาษีหกเจ็ด เดี๋ยวจะขับพาลูกค้าขับให้ดู อ่ะนี่พาขับให้ดูครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงครับผม
ค่ะก็ที่หนึ่งนะคะหนังสือส่งตัว
อ่ะ รถแป๊บนึง
จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เพื่อที่จะรักษาหนังสือส่งตัวเนี่ยเขา
อันนี้เข้าเกียร์นะครับ
ส่งให้ได้เป็นปีก็มีนะคะเพราะว่าคุณยายเป็นโรค
โอ้เครื่องแรงมากเลย
ก็เรียกว่าโรคเรื้อรังนะคะยารักษา อันนี้ก็ใช้สิทธิ์ได้กับอันที่สอง
เกียร์เปลี่ยนดีนะครับ
ใจนะคะ
โอ้ยเหยียบแป๊บเดียวพุ่นเลยครับผม
จากแม่ฟ้าหลวงมากกว่า
นี่ครับ
ต้องไปดูก่อนมันอาจจะย้ายได้
ช่วงล่างดีมากเลย
ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะแบ่งโรง
ช่วงล่างใช้ได้เลยครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับผมเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับผมคันนี้ ขายอยู่ที่สองแสนเก้าพันบาทนะครับผมจากราคาเดิม ลดไปทั้งสี่หมื่นนะครับคันนี้ลดไปสี่หมื่นบาท
จริงๆแล้วคุณยายน่าจะใกล้
เอาไปขับกันยาวๆเลยครับ
ประชานุเคราะห์มากกว่า
อ่ะ
ไปทางนู้นสะดวกใช่ไหมคะ
เอาไปดู ครับเบลจะดังนิดนึงไม่ได้คาดเข็มขัดนะครับ อัตราเร่งดีมากเลย ภายในภายในสวย โอ้ขับดีเลยครับ สนใจแวะมาชมได้ที่เจริญชัยรถบ้านนะครับสวัสดีครับ